ช่อง YouTube P and P Channel
แม่ยอง
เบาๆเบาๆ
อีบูกูจริงแม่ยองแม่ยองเอาเอาอีบูกูจริงแม่ แอนนากูจริงแม่ยองแม่ยอง
เอามาเดินมาเดินมา
แอนนากูจริงแม่
เอ
ยอง้
ยมันก็พังนี่ทำเบาๆมา
แอนนากูจริงแม่ยองแม่ยอง
ไปเดินไปนู่น
เมื่อคืนเราพักอยู่ที่ทงหวายโฮมสเตย์ แต่เช้านี้จะพาทัวร์ทงหวายสบายดี
พาไปดูต้นผลไม้มาดูผลไม้
มีผลไม้ชนิดหนึ่งอยู่ริมน้ำไผฮู้จักบอกแหน่ว่ามันชื่อหยัง
โอ้โห มาดูผลไม้เนี่ยเนี่ย ไปดูผลไม้ เดินเข้าไป ไปดูที่มันผลไม้อะไรน่ะกินได้ไหมน่ะ เอาจับดูจับดู
เห็นหนูตอนถ่ายรูป
แหมอย่าไปตีมันเอาเอามือจับดูเบาๆมันกินได้ไหม เอาถอยมาถอยมา
ชื่ออะไรล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
กินได้นะ
ในทงหวายสบายดีมื้อนี้เพิ่นบ่มีแขก
สบายดีของสบายดี ทุ่งหวายสบายดีตรงนี้ทุ่งหวายสบายดี เราเปิด เปิดประตูหัวทะลุมาทุ่งหวายสบายดี อีกรอบหนึ่ง มามาเดินขึ้นไปก่อน เดินขึ้นไปก่อนที่เดินขึ้นไปก่อนที่
นี่นี่มันจะเทลงเนี่ยเดี๋ยวหนูก็จะได้เล่นน้ำตามสบาย
โอเคเอาเดินขึ้นไป
อันนั้นจริงไม่งงไม่งง
เอาเดินขึ้นไป
ไม่รู้ขอดูได้ มันก็คือไปตามแล้ว
อืม
ไม่รู้ขอเล่นก่อน
เดินเดินเดิน เดินเดินเดิน ไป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  เดิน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 เออ
หนูกลัว
เดิน
นี่ตอนนั้นโดดลงไปในน้ำแล้วโดดไปแล้ว
เดินเดินเดิน
อันนั้นคือจริงแม่น้องแม่น้อง อันนั้นคือจริงแม่น้องน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปแย่ปากนะ
ไม่หรอก
ไม่เปิดไม่เปิดปิดสิสว่างแล้วนะ
อุ้ยมีช็อกโกแลต
เอาเดินไปเรื่อย
แอนนาจริง
ๆลมหนาวมากจะไปเล่นน้ำยังไงเนาะ
ลมหนาวน้ำอุ่นตรงนั้นมีบ่อให้จุ่มด้วย
เอ้ย
น่ารักไอ้คน ไปไปไปนะ ว่าหนูอาจจะไปสอง ไปรถต่อ
อะไรอะไรรองเท้าเป็นไรเดินเดิน
แม่สะพานระวัง รู้ตัดเลยเลย เฮ้ย ย่าเทียม เทียมย่าย่าเทียมเทียมย่า
ไม่ระวังระวังระวัง
แล้ว นี่เรามาเจอมีย่าเทียม เดี๋ยวไปไหม ไม่ไปไหมเดี๋ยว พี่เธอพี่เธอ ไปไปข้างหน้าไปไปข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านี่ ข้างหน้า นี่ ทำความสะอาด หนูทำความสะอาดอยู่ ว้าวดูสิดูไม้ กวาด กวาด กวาดเดินดี อันนี้ไม่ใช่เดินดีนะแต่แล้วก็มา
ธงหวายธงหวายไม่ใช่เดือเรือ
กวาดทอง ทองหวายกันค่ะ หนูยังกวาดไม่เสร็จหนูยังไม่เดินนะทองหวายด้วย พ่อบนทองหวายมีน็อตด้วย
ธงธงหรือทุ่งอันนั้นเนวไม่ใช่น็อตอันนั้นเนว
ตะปู ว้าวนี่ ตะปูเราจะได้บอกลากับตะปูตรงนู้น ไปไหนแล้วอ่ะเจี๊ยบ ไปทำอะไรตรงนู้นเจี๊ยบ มาเจี๊ยบ
อันนี้ร้านอาหารนะนี่ ร้านอาหารนะนี่ต้นเออ
บ๊ายบายไม้จ๋า
อันนี้ไม้อะไรไม้ไผ่ไหมเนี่ย
ก็จะไม่ได้ใช้แล้วมันสีเยอะทำไม
อันนี้ไม้ไผ่ไหมเนี่ย
ใช่ไหมพ่
อะไร
หนูก็ไปอยู่ด้านใน วิเขาขายลำโพงขายทีวีขายอะไรด้วยอยากดู
นู่นไปไปคนขายก็อยู่นู่น ไปสวัสดีครับคนขายก่อน
มาเร็วมาดูคนขายกัน
อ่ะเดินไปสิเดินไปสิ
แม่ แม่มาดูแม่มีอาหารกินด้วยเร็วรีบข้ามสะพานมา
อันนี้น้อง
เห็นสะพานตรงนี้ไหม
วันนี้
แม่เดินลัดตรงนี้ขึ้นไปเลย
เอ้ย no jumping no jumping
สะพานโยปี
สวัสดีครับสบายดี
สบายดีเจ้า
คือพุทโธทำสวยๆพิมตาทำสวยๆ
สบายดี สบายดีเจ้า
กินเขาก็ยังนอ
ว้าว
โอ้กินมี
นี่ไม้คิ้วสำหรับหนู ไหน ใช่ พี่ยัดนั่นก็เป็น ไม่รู้พ่อบอกว่าปลาทองแล้วก็มีปลาดำเดินมาด้วย
ปลาสีทองกับปลาสีดำ เดี๋ยวมันก็จะไปกินอาหารปลามากินอาหารปลา
นี่ตรงนี้นะเล่นได้ด้วยนี่เนาะ
มันหนาวไฟสิเรน
เล่นน้ำได้ที่
มันไม่หนาวใช่ไหม
หนาวมากอ๋อรถแม่รถแม่เพื่อนที่เอาไม้ไว้แปลงห้านนั่น
จะหน่อยมันมาแหละ
ตัวน้อยมากตัว
พ่อถ้าเธอพ่อตกลงไปกับไม้ทำยังไง ถ้ามันตกจริงๆอะพ่อจะทำยังไง
ก็เอาลงไปเอาข้างล่าง
ลงไปเอาไหม
มันมาไหมมันมาไหมปลาสีทองกับปลาสีดำ อย่าขยอมมันอะไรนั่นน่ะ
ก็จะทำให้มันหล่นจริงๆอะ
คุณลุงเอาตะปูมาแล้วนะ
ที่ฉันทำโอ้โห
โอ้ยอย่าทำน่ากลัว
ฉันแบกวิ่งวันนั้นฉันแบกวิ่งวันนั้นฉันแบกวิ่งวันนั้นแกนมแกนมแกนเช็คฟิวโคโอ้โหโอ้เช็คฟิวโคอ่ะอ่ะอ่ะ วันนี้นะ เธอแบกวิ่งวันนั้นเธอแบกวันนั้นเธอแบกวิ่งวันนั้นแกนแกนแกน เช็คฟิวโคโอ้โห เช็คฟิวโคอ่ะอ่ะอ่ะเล็กเล็กเล็ก อ่ะน่ารัก
มันมาไหมปลาทอง
ยังพ่อฝากไม้ไว้หน่อยอย่าทิ้ง อย่าทิ้งฝากไว้
มาไหมปลาทอง
Test back วิ่งฟัน test back วิ่งฟัน test back
โอ้เมื่อเช้ามันมีปลาทอง
ฟัน get him ฟัน get him get him
ตัวใหญ่ๆมา
get him get get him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  take to you นั่นไง ไอ้ปลากำลังจะลอย บาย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 
พิมตาไม่ไปดึงต้นไม้
ไปเออเอา
นี่เร็วๆมาดูคุย
พ่อน้องไม่ได้เอาไปไหมให้น้องหน่อย
อ่าเดี๋ยวเอาให้เอาให้
ตัวมันสะพานหัก
เอานี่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 
เป็ดคุณโป๊กลาโป๊กโป๊กโป๊ก บ๊ายบายบาย
โอ้โหอย่าเอาใหญ่ขนาดนั้นอย่าเอาใหญ่ขนาดนั้น
เอาเล็กๆเหรอ
เอาใบเดียว ใบเดียวใบเดียว
เออไม่อยากได้อ่ะ
เดี๋ยวก็ร่วงไปเดี๋ยวก็ร่วงไป
นี่ นั่นแหละ ไปแล้ว
ไปไป ไปพ่อจะพาไปอีกที่หนึ่งสวยกว่านี้อีกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหนูขอก่อนนะหนูขอ
อาบน้ำแต่งตัวก่อนนะเร็วจะพาไปอีกที่หนึ่ง
ไปข้างล่างเหรอ
ท่าแตงฟาร์มเคยได้ยินไหมท่าแตงฟาร์มอยู่เมืองท่าแตงแขวงเซกองไป
จำปาสักเหรอ
เซกอง
ชี้ดูตัวเป็น
นี่ไง ต้นขนุนเนี่ย มันอาจจะมีผีขนุนออกมาอย่าไปตีดิเดี๋ยวผีขนุนจะออกมากัด
โอ้ ตลาด ตลาดว้าวมด มดนั่นแหละเป็นผี
นั่นแหละเห็นไหม เห็นหรือยัง
เอ้ยที่มันแล้ว ไม่น่ากลัวน่ากลัวไม่กล้าดู ไหนอะสเตย์ของโฮมเรา อันนี้ที่ไหน ทงหวายโฮมสเตย์เหรอ
ห้องไว้สบายดีตรงนี้
ไม่ใช่ ห้องหวายสบายดีนั่นไง
หนูเดินกลับดีกว่า หนูอยากกลับไปแล้วอ่ะหนูปวดฉี่
นั่นในงานไปเลย
ไปไหน
ปิดเปิดเบาๆนะประตู
ไม่ไปอยู่ไหม
ไม่มีอยากขึ้นไปสิ อันนั้นห้องคุณ
ขึ้นไปได้แต่ว่าก็ลงมา
ห้องเป็นห้องพัก
เดินเดินขึ้นได้แล้วก็ลงมา
อ๋อ
เขาทำมิชิดเห็นไหมอยู่นี่
อ๋อ อ๋อ ห้องหวายสบายดีกับห้องหวายห้องหวายโฮมสเตย์ติดกันเหรอ
เออนายก
เศร้า
ติดกันเลยเหรอ
กันขี่ออกสองสามรอบ
เอาขอบคุณค่ะที่
ขอบคุณจ้ะหนูยังไม่ไปค่ะหนู
ขอบคุณค่ะที่เปิดประตูให้ค่ะพนักงานเปิดประตูมามามาเรามา
มาค่ะมาค่ะ
ร้อน
สวยไหมคะ สวยไหมคะบอกคุณค่ะก่อนสวยค่ะ
งามอยู่จะเพิ่นไปโยมสะพานแห้งโพด
อืม
ย่านขัวไม่หัก
เออคุณอ่านมา
เออ
ไปเข้าห้องน้ำเอาอยู่บนห้องเลยค่ะขึ้นบนห้องพิมตา
เอาไม่ยังล่ะ สบายดี ไปยัง โอ้ข้าวเปียกแซ่บเนาะ โอ้เอานี่มาจากบ้านเฮานี่บ่ โอ้เอ้า
ขายข้าวเปียกเบิดมือน้ำหมดจ้ะ
ดีเนาะ
ขายข้าวเปียกพร้อม
โอ้หมายความว่าเป็นเป็นคล้ายๆร้านอาหารไปมากินก็ได้จริงๆบ่
อ่า
โอ้ข้าวเปียกแซ่บก็เลยมา เออมาถึงร้านแล้วซะ วิวก็ดี มื้อนี้เฮาเดินทางออกจากบ้านทงหวายสิบโมงเช้าจุดหมายการเดินทางอยู่ที่ท่าแตงฟาร์มเมืองท่าแตงแขวงเซกอง จุดแรกที่เฮาไปแวะคือไร่กาแฟปากซองไฮแลนด์จุดที่สองที่เฮาแวะก็คือร้านกาแฟซีซีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งอยู่ในเมืองปากซองแวะดูปานนี้สิฮอดเมืองท่าแตงยามใดติดตามกันยาวๆระหว่างทางมีบรรยากาศแหล่งท่องเที่ยวมีบรรยากาศการเดินทางอยากให้ท่านไปเบิ่งไปแง่งไปมีแห้งนำกัน สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆสบายดี